ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แม่ตอบได้ดีถึงคนมองทำไมเวอร์ ดิว อริสรา ตอบได้ดีถึงคนดราม่าทำไมครอบครัวนี้ดูเวอร์ หลังออกรถใหม่เพื่อลูก น่ารักน่าเอ็นดูตั้งแต่เด็กๆสำหรับไซรัส แอดลาลี ทายาทคนแรกของดาราสาวสุดแซ่บ ดิว อริสรา และนักธุรกิจไฮโซชื่อดัง เซบาสเตียนลี โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางอินสตาแกรม มีพี่ๆแฟนคลับหลงรักจำนวนมากเลยทีเดียว ล่าสุดสาวดิวเผยคลิปผ่านช่อง YouTube ดิว อริสรา ตอนของขวัญเบบี้ไซรัสฝันพ่อหรือลูกกันแน่ ซึ่งเป็นการซื้อรถหรูป้ายแดงเบนลี่เบนเทก้าไฮบริดเซบาสเตียนลีเผยว่าที่เลือกรถคันนี้ เพราะมันมีขนาดที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวครับ ถามว่าคันนี้เพื่อไซรัสหรอ ใช่ เพราะเป็นสิ่งที่พวกเราสามารถเพลิดเพลินไปด้วยกันได้ทั้งครอบครัว ก็จะมีผมคนขับ มีคุณแม่ ไซรัส และพี่เลี้ยง ทุกอย่างก็สามารถยัดเข้าไปได้ รถเข็นก็ได้ เราติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กไว้ในนี้ด้วย ที่ส่วนมากจะไม่มี แต่ผมเห็นมันมีที่เมืองไทย เลยสั่งทำมันที่นี่เลยครับ นอกจากนี้สาวดิวเพิ่มเติมว่า ซึ่งใครก็ตามที่มองว่าทำไมครอบครัวนี้ดูเวอร์จัง คือนางทำการบ้านมาแล้ว ครอบครัวเราไม่ได้โอเวอร์ขนาดนั้น เราดูตามความเหมาะสมตามที่เราใช้ รถ baby ไม่ต้องการความเร็วเยอะ เราเลือกไฮบริด ไม่ต้องไปให้สุด หยุดที่โดนด่า เราเลือกความพอดีทุกอย่างที่เรา happy แล้วเราสามารถ support ใจได้ เราเป็นบ้านแนวนั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ